หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบสาม อาจารย์ อินใดนะ องค์ชายชิงนิ่งอึ้งเหตุใดเขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกลวนลามไม่ เขาไม่ควรคิดเยี่ยงนั้นอีกฝ่ายแค่มาตรวจอาการของเขาจะลูบคลำชักเล็กน้อยก็เป็นเรื่องปกติใบหน้าที่หล่อเหลาภายใต้ผ้าคลุมตอนนี้ขึ้นสีแดงราวกับมีผ้าสีแดงคลุมเอาไว้ชั้นหนึ่ง ร้อนจนแทบจะทอดไข่ได้ โชคดีที่ต่อมน้ำเหลืองไม่บวมแล้วอาการอื่นๆเล่าเย่แสดงท่าทางจริงจังอย่างถึงที่สุดเพราะกลัวถ้าแสดงท่าทางอย่างอื่นจะทำให้ผู้ป่วยรายนี้ตกใจกลัวหรืออาจถึงขั้นวิ่งหนีนางไปซึ่งหน้า ช่วงสองวันที่ผ่านมามีไข้ต่ำๆและข้อต่อก็เจ็บเล็กน้อยด้วยเสียงขององค์ชายชิงลดระดับลงไปอีกหากไม่ใช่เพราะการได้ยินที่ยอดเยี่ยมของเย่คงยากมากที่จะได้ยินว่าเขากำลังพึมพำอันใดอยู่ มีผื่นซิฟิลิสทั่วร่างกายหรือไม่ ลักษณะเป็นตุ่มนูนเป็นเม็ดๆมีเลือดคั่ง หรือตุ่มหนองขนาดกว้างและสมมาตรไม่เจ็บไม่คันเย่เคาะนิ้วบนโต๊ะโดยไม่รู้ตัว งอกใหม่ เหมือนจะไม่มีองค์ชายชิงดูนิ้วมือของนางนิ้วเรียวเล็กมีสีขาวและเรียวยาวราวกับหน่อไม้ที่ ไม่เอาเหมือนจะที่ข้าต้องการคือคำตอบที่แน่นอนเสียงของเยียเริ่มจริงจังท่านเข้าไปในห้องดะบ้านในและให้คนที่ท่านไว้ใจตรวจดูร่างกายให้ท่าน แล้วค่อยมาบอกคำตอบกับข้า องค์ชายชิงยืนขึ้นอย่างเชื่อฟังเดินเข้าไปในห้องถอดเสื้อผ้าออกและให้คนใช้ประจำตัวตรวจดูอย่างละเอียดจากนั้นก็เดินออกมาอีกคราและพูดตามจริงว่าข้าไม่มีอาการดังเช่นที่ท่านหมอว่ามา ตกลงเย่ทำเคสผู้ป่วยในมือเสร็จเรียบร้อยและปลอบเขาไปหนึ่งประโยคอาการของท่านรุนแรงน้อยกว่าอาการของคนในเรือนข้างๆมากหากไม่มีอันใดผิดพลาดประมาณครึ่งเดือนก็รักษาหายแล้ว นางหยิบเข็มออกมาจากตู้ยาดูดยาฉีดเพนิซิลลิน และทดสอบผิวหนังที่ข้อมือของเขา โชคดีที่ไม่เกิดอาการแพ้ นางยืนขึ้นเดินเข้ามาหาคนไข้พร้อมเข็มในมือและพูดโดยไม่แสดงสีหน้าใดๆถอดกางเกงออก อักอันใดนะองค์ชายชิงตกตะลึงขณะแหวกม่านหน้าตาของเขาสามารถอธิบายได้ถึงความหวาดผวาเขาจับสายคาดเอวกางเกงไว้แน่นอย่างไม่ยินยอมโดยไม่รู้ตัว และเชถอยหลังไปสองก้าวท่าทางนั้นราวกับหญิงสาวที่สาบานว่าจะปกป้องความบริสุทธิ์ของตัวเองไปจนตาย เมื่อกู้เย่เห็นนางก็ต้องกลั้นเอาไว้ไม่ให้ตัวเองหัวเราะพยายามรักษาใบหน้าที่เรียบเฉยและพูดอย่าง จริงจังยานี้ต้องฉีดเข้ากล้ามเนื้อบั้นท้าย ตอนนี้ในเมืองหลวงมีแค่ข้ากับสาวใช้ของข้าที่ทำเป็นท่านว่า องค์ชายชิงคิดไม่ตกอยู่นานก่อนจะตัดสินใจเยี่ยงไรเสียเอ่อไม่รบกวนท่านหมอดีกว่าให้สาวใช้ ของท่านทำแล้วกัน กู้เยียยักไหล่ออกไปเรียกเย่หยวนที่กำลังดูนกอยู่ในลานบ้านอย่างไรก็ไม่ใช่คราแรกที่เย่หยวนฉีดยา เข้ากล้ามเนื้อให้ใครบางคนนางรีบเปิดกางเกงขององค์ชายชิงอย่างไม่เคอะเขินสักนิดเผยให้เห็นบันท้ายคอระ ซึ่งหนึ่งของเขาฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์สอดเข็มดันยาและดึงเข็มออกมาในคราเดียว กดไว้นับหนึ่งถึงห้าสิบเงียบในใจแล้วเอาออกเยหยวนฆ่าเชื้อเข็มและหลอดฉีดยาอย่างพิถีพิถันเยี่ยมองนางทำทุกขั้นตอนอย่างคล่องแคล่วช่วยมีได้สภาพปัจจัยไม่เอื้ออามหน่วยบางคราเข็มและเข็มฉีดยา ก็ต้องนำมาใช้ หา เยี่ยงไรก็ตามหากพวกเขาเป็นโรคติดต่อร้ายแรงเช่นเดียวกับผู้ป่วยสองคนนี้เข็มจะต้องถูกทิ้งเรือนอนองเงินสามารถผลิตเข็มชนิดนี้ได้แต่ปริมาณไม่มากนัก ดังนั้นจึงควรใช้เท่าที่จำเป็นเยหยวนเหนื่อยเปล่าเสีย แล้ว กู้เยียอยู่ที่เรือนขององค์หญิงอันหย่าจนกพระอาทิตย์ตกดินรอจัดการกับปฏิกิริยาหลังการรักษาของทอตั้งคู่เสร็จจึงค่อยกลับบ้านเยี่ยมมาที่นี่สามวันติดกันรอจนอาการของทั้งคู่บรรเทาลงแล้วจึงมอบงานที่เหลือให้ เยหยวนและท่านหมอเหลียงจากร้านจี้หมินถังจัดการ ท่านหมอเหลียงนอกจากวันแรกแล้วก็อยู่ด้วยทุกขั้นตอนราวกับว่าเขาไม่รู้สึกลำบากกับการวิ่งไปวิ่งมาและยังเรียนรู้วิธีการฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อได้อย่างรวดเร็วองค์ชายชิงรู้สึกกระอักกระอ่วนใจน้อยลงเมื่อได้อยู่กับหมอชราผู้นี้ เมื่ออาการนับวันยิ่งดีขึ้นสภาพจิตใจขององค์ชายชิงก็ค่อยๆฟื้นตัวทั้งร่างกายปลดปล่อยพลังชีวตอออกมา และข้างกายกู้เยียก็มีแพทย์โอสถที่มีความสามารถเพิ่มมาอีกหนึ่งคนเป็นเด็กหนุ่มแซ่หลินในงานชุมนมวันนั้นที่ปราชญ์โอสถบอกว่าจะพาเด็กหนุ่มมาเป็นแพทย์โอสถเดิมที่กู้เยียมิได้ใส่ใจแต่สามวันต่อมา เมื่อเด็กหนุ่มถือห่อผ้าสัมภาระสองสามใบเข้ามาและเรียกนางว่าอาจารย์เป็นเวลานานกว่ากู้เยียจะรู้สึกตัวได้สติ กลับคืนมา หลินตัวยืนร้อนรนอยู่ที่หน้าประตูด้านข้างของจวนเจิ้นกวงและมองแม่นางน้อยที่เรียกว่าเขาหนึ่งสีรัศในใจรู้สึกกระวนกระวายเป็นอย่างมากหรือว่าแม่นางกู้เกิดเสียใจคราวหลังเสียแล้ว คิดว่าเขาไม่มีคอคุณสมบัติเพียงพอที่จะเป็นแพทย์โอสถให้นาง เมื่อคิดคิดดูแล้วก็จริงงานประลองโอสถครานี้รวบรวมแพทย์โอสถจากสามแคว้นใหญ่สิบหกแคว้นเล็กและหลายคนก็เก่งกว่าเขาใครๆก็อยากเข้าสำนักของปราชญ์โอสถไม่ต้องพูดถึงแพทย์โอสถแม้แต่งานจิปาถะก็ยังมีแพทย์โอสถแย่งกันจะเป็น เมื่อสามวันก่อนตอนที่รองประธานสมาคมแพทย์โอสถพบเขาและถามเขาว่าอยากจะเป็นแพทย์โอสถ ให้แม่นางกู้หรือไม่เขารู้สึกราวกับว่าถูกขนมทองคำฟาดเข้าใส่อย่างจังตกตะลึงไปทั้งร่างกายและจิตใจ เนิ่นนานกว่าจะได้สติกลับมา เมื่อรองประธานถามเขาอีกคราอย่างหงุดหงิดเขาก็ตอบตกลงอย่างเร่งรีบราวกับว่าเขาเพิ่งตื่นจากความฝัน แพทย์โอสถที่ฟังคำแนะนำของแม่นางกู้กับเขาต่างก็มองเขาด้วยสีหน้าอิจฉาและยังมีคนสนิทสอง สามคนมาแสดงความยินดีกับเขา สิ่งที่คนรอบข้างพูดถึงเขามีหมดทุกอย่างบางคนพูดด้วยความอิจฉาว่าเขาโชคดีมากที่ได้รับเลือกจาก สายตรงของปราชญ์โอสถบางคนยินดีกับเขาบอกว่าถึงตอนนี้เขาจะเป็นแพทย์โอสถ ไม่แน่ว่าในอนาคตจะกลายเป็นศิษย์ของปราชญ์โอสถผู้ยิ่งใหญ่บางคนต่อว่าเขา บางคนพูดกระแนะกระแหนอย่างฉุนเฉียวในเมื่อมีตั้งหลายคนที่มาขอคำแนะนำจากแม่นางกู้เหตุใดถึงถูกใจเขา มีเสียงมากมายรอบตัวเขาในใจของเขาเต็มไปด้วยความปิติยินดีและความหวาดหวั่นที่น่ายินดีก็คือ เขาไม่ต้องลองทำเองสุ่มสี่สุ่มห้ามีคนคำแนะนำที่น่ากังวลคือ กลัวไม่มีความสามารถพอถูกแม่นางกู้ปฏิเสธ หลังจากที่เก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้วเขาก็รู้สึกมึนงงเล็กน้อยรองประธานถามเขาเพียงว่าอยากเป็นแพทย์โอสถของแม่นางกู้หรือไม่แต่เขามิได้บอกว่าจะหาแม่นางกู้ได้ที่ไหน ตอนแรกเขาไปสอบถามที่ที่พักระหว่างทางแต่แม่นางกู้ดูเหมือนจะมิได้พักอยู่ในที่นั้น โชคดีที่เขามิได้โง่มากเขายืนเฝ้าหน้าจวนของตระกูลและรอคุณชายเจียงออกมาในที่สุด จากการสอบถามคุณชายเจียงแม่นางกู้เป็นบุตรีที่จวนเจิ้นกวงเพิ่งหาเจอเขาถามจากจวนเจิ้นถั่วกง อย่างลังเลได้ความว่าตามหานางตั้งแต่ตะวันออกของเมืองไปยังทางตะวันตกของเมือง เขารอข้างสิงโตหินตระหง่านหน้าจวนเจิ้นถั่วกงทั้งวันก่อนที่รถม้าของแม่นางกู้จะกลับมา เมื่อเห็นรูปร่างเพรียวบางที่คุ้นเคยของแม่นางหลินนิ้วก็ถอนหายใจด้วยความโล่งงอกก้าวไปข้างหน้า และเรียกอาจารย์อย่างกล้ากล้ากลัวกลัวเขาได้สอบถามจากแพทย์โอสถตระกูลอื่นแล้วว่า พวกเขาต่างเรียกแพทย์โอสถทีพวกเขาติดตามเช่นนี้ แต่ว่าสีหน้าหวัดหวั่นของแม่นางกู้ทำให้ใจที่แรงกล้าของเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมในทันทีหรือว่า อันที่จริงแล้วแม่นางกู้ไม่ด้วยเรื่องนี้ด้วยเลยหรือนางแค่พลังปากและตอนนี้นางมาเสียใจคราวหลังแล้ว กู้เยี่ยมองไปที่ดวงตาแสนสดใสของเด็กหนุ่มที่ประกายในดวงตาค่อยๆรีดับลง นางตบหน้าผากของตนเองและพูดขอโทษว่า ดูข้าสิสองวันมานี้ข้ายุ่งมากจนเกือบลืมเรื่องนี้ไปท่าน